ครับผม ก็บังเอิญจอดรถ พักเหนื่อยนะครับ ออกมาหาตีปลา มันเจอของหวานนะครับผม เนี่ย มันเจอของดีก็ นู่นครับ พึ่งมิ้มนะ โอ้ใหญ่ด้วย ขออนุญาตตีแล้วนะครับตัวนี้ นานๆเจอ สูงใช้ได้เลยนะ รังสวยด้วย นี่ครับ น้ำหวานอย่างเยอะเลย ของหวานชั้นดีแล้วตัวนี้ โอเคครับ ขอแล้วกันครับรังนี้ โอเคหาตีปลาต่อนะครับผม ใหญ่มาก
เป็นอย่างอีกอารมณ์ทำอะไรครับ
วิธีกู้เหยื่อครับเหยื่อติดนู้น
เอา
เหนือข้อง
โอ้ เหยื่อติด
ปลายใต้ต้นมะพร้าวเลยไหมฮะ
ครับตรงเสาไฟพอดีเลย
โอ้กระลูกปลาไหม
ไม่มีน้ำผม
เดี๋ยวก็แก้ผ้าลงอะไรทีเดียว
วิธีกู้เหยื่อ
เอาไปสองหน่วยได้ปะ หน่วยนึง
ของเจ้าติดอยู่นั่นบ่ ขวดนึงขวดนึงเด้อ
เช็คว่าสิอยู่อยู่เลย
รู้ว่าสายเสียบมันอยู่บ่
เอามาก่อน
ฮะ
เอามาให้มันได้ก่อน
ขวดนึงแล้ว
นี่แหละ นี่บักพร้าวนี่บ่พอได้ มันร้อยสมบัติละ
ผมไล่กับมุดไปรถ
บอกแล้วว่าจะขอไม้
ดูดิครับ
ตัวหนูแต่งตัวกำลังเห็นตื่นอาบน้ำ
เปลี่ยนสายไหมตัวนี้
ไหวไหมผม
อยู่ชั่ว ดึงเสียสายแล้วผมมือสายไหม
แกเสียเลย
ขาดไป10 เมตรเลย
แกเสียรถ น้ำเลิกป่ะวะบ่อยู่ดอก
โอ้ยบักแดง
เอาลงจับคันไหนก็ได้
เลิกอยู่ดิ
จะดูต่อมึงเด้อ
มื่อ นั้นลงอยู่หลัง มื่อนั้นลงหลังโรงเรียนหน่อยแค่ไก่นึงเพียงพิมพ์อ่ะ
ไปกันครับ
ครับเสียดายนะครับ ตัวหนึ่งต้อง250 บาทนะครับ ก็ต้องลงแบบนี้แหละ แล้วก็สายเพิ่งเปลี่ยนใหม่ด้วยถ้าดึงนี่ขาดยาวแน่ๆ
มันลอยอยู่บอกความไหม
ร้อยอยู่
ทางตีนเผา
<laughs> ต้องมีตัวทัวไอเขาเรียกว่าไอ้ยังก็ ต้องมีคล้ายๆทุนน้ำเนาะเพราะว่ามันไก่ ใช้เป็นมะพร้าวนะครับ ติดบนไหนวะ งามนี่บ่ ฮะ
พังห้างสะดวกวะเนี่ย
เบิ่งกันนั้นมีหลายตัวเลยอยู่โอ้ยมีหลายเยอะมีหลายตัวเลยอยู่หัน
เบิ่งสายผมดู มีบ่ ผมมีว่าได้ขวดหนึ่งเลย เชื่อผมมันละ
เออมีอีกวะ
<laughs> มีสีดำอยู่เลย นี่
<laughs> ลงทีเดียวได้สองตัวเลย
เอาเปลือกผ้าอัดไว้นั่น <laughs> ล่องหน่อยไหมเอ๊ะสีดำ
เอ้ ยให้เบิ่งดูให้เบิ่งดู เออ
ดีปะ เอาไว้เอาผูกที่นี่เอา
เจ้าตีไปให้มันก็ได้ตีไปเลยตีไปเออให้มันผูกมา
เอ๊ะ เอ๊ะ คล้องใส่ตัวคอเบ็ดมัน
กัดไว้ก็ได้อีก เออน่ะ
ไปเลย
มียักตัวอยู่หัน
ห้องน้ำเห็นปะ <laughs> อันนั้นอยู่ในปากป่าแล้วกัน
โอ้ยของกูนั้นเป็นไอ้นั่นไอ้
คนมันหลุดมาแล้ว เบ็ดง่าง ไหมวะ เอาไหมวะ ตกในหัวเลยวะ
ตีมาเลยตีใส่หัวมันนั่นน่ะ เขางามอีกซะใส่กิบเดียวกันเลยอีกมาเลย
ไว้เจ้าก็ว่าตะขอมันของอยู่ตัวเบ็ด
ว่าใส่กิบโหลดกิบนั่นก็ได้
<laughs> แล้วก็ปิดกาดไว้
เหยื่อติดอยู่สองตัวครับตรงนั้น
โอ้ยเสียเบียร์เลยเด่น
ไม่ได้เสียเลยเจ้า
<laughs> มา
มาแล้วมาเลย
โอ้กัดทะละป่า กินโคตรเว้ย
ไปแล้ว ให้เบิ่งดูเนี่ย
โอ้ โอเคครับผม
<laughs> ได้สองตัวก็ได้ยังคือสองตัว
สองตัวเลย
เฮ้ยบ่จมบอกเผาไหม
เห็นไหมขอทานเลยเนาะ
ไม่เผาเยอะเลย
เดี๋ยว
ชูแดงในไหมนะ โอเควิธีกู้เหยื่อที่ถูกต้อง
มีอีกตัวหนึ่ง
<laughs> เห็นไหม ใส่ก็เขาเอิ้นไว้ยังนี่ ชูชีพใส่ชูชีพให้ชูชีพมึงนะชูชีพ
ชูชีพ
มะพร้าวแห้งโอเคครับ
ครับผมก็สวัสดีนะนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ครับผมอยู่ที่ บางอะไรนะเรียกบางน้ำเปรี้ยวนะครับผมบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ก็ออกหมายมา ครึ่งวันแล้วนะครับ แดดร้อนมากเลยวันนี้ปลายังไม่กัดสักตัวเลย ก็นั่งหลบร่มก่อนเพื่อเย็นๆจะค่อยออกไปตีนะครับ นี่ครับตอนเช้าก็เจออุปสรรคไปรอบนึงนะครับเหยื่อติดก็ลงเงา เหยื่อมุดเอาเหยื่อนะครับ เหยื่อตัวนึงก็ค่อนข้างแพงนะครับผม ถ้าลงได้ก็ลงนะครับ แต่ถ้าต้องอยู่ด้วยกันหลายๆคนนะถึงจะกล้าลงนะครับ ก็สำหรับหลักๆวันนี้เหยื่อที่ใช้นะครับน่าจะเป็นกระปอม A นะครับ แล้วก็ เป็นพวกกระปอม B ตามสภาพหมายนะครับถ้าหมายโล่งๆหน่อยก็จะเป็นเลือกใช้ก็เป็นพวกเขียดจ้ำพวกอะไรเนี่ยเหยื่อ action ที่มัน มีเสียงหน่อย ก็ใช้สับๆสลับกันไปนะครับ ทั้งกระปอม A แล้วก็กระปอม B นะครับ หมายที่ข้างหลังผมนี่จะเป็นพวกสาหร่าย บางๆนะครับ เหยื่อยางสามารถออก action ได้นะครับถ้าเป็นโล่งๆหน่อยเนี่ยก็จะใช้พวกเขียดจ้ำเนี่ยครับตี โอเคครับ เดี๋ยวรอให้แดดร่มสักหน่อยครับก็ค่อยออกไปตีนะครับเพราะว่าแดดร้อนมากกว่านี้ โอเคครับผม เดี๋ยวรอติดตามกันนะครับผลจะตอนช่วงเย็นๆจะเป็นยังไง โอเคครับผม หลักๆครับเหยื่อ อ๋อลืมไป สาย PE ที่ใช้นะครับก็เป็นของนับเป็นหนึ่งนะครับผมตองหนึ่งสติ๊กกี้นะครับ เหนียวลุ่มลื่นตีไก่ รอกก็เป็น ไดว่าสตีทนะครับ SVTW ปี 2016 ครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเราติดตามผลงานดูครับช่วงเย็นๆจะมีแต้มหรือเปล่า ไปเลยครับ อยู่ช่วงนี้ก่อนเลยนะครับ มีตัว โอเคครับ แดดเริ่มอ่อนมาปลาเริ่มกัดแล้วนะครับผม โอ้ <laughs> สารอทั้งวัน แต้มแรกมาแล้ว แต่ปลาตัวนี้จะผอมไปหน่อยนะครับผม ไม่หน่อยแล้วผอมเลยแหละ ปลาดาบ นี่ฮะ โอ้ ผอมมากเลยนะตัวนี้ ปอมเอ ปลาอดอาหาร ยังอดใจไม่ไหวเลย <laughs> นี่ครับผอมมากเลยนะ โอเคเดี๋ยวปล่อยนะครับผม โอเคนับหนึ่ง โอ้ยอย่างนี้ดีกว่า ปล่อยปล่อยปล่อย ตัวแรกก็ปล่อยซะแล้ว หอมมาก ไปนู่นละ โอเคครับหาตัวต่อไปนะผม วันนี้น่าจะมันละ นี่ครับสภาพใหม่ เป็นคลองแหนบางๆนะครับผมใช้เหยื่อยางเนี่ยเลือกใช้เป็นเหยื่อยาง กระป๋อม A นะครับผม ไปหาตัวต่อไป
โอ้หลุดตัวหนึ่งวะ
ตามอยู่กันนะ
ไปโดด พอวะจอยจอย
กูได้ปลาจอยมั้ย
ฮะ
กูได้ปลาจอยปล่อยมั้ย
จอยครับวะ ตามเลยบ่ แล้วแต่กับฟอร์มเอเว้ยเสียจำว่าวะ ขึ้นสะพานตีมีตีว่าพี่เลยเห็นปะ
กูขึ้นไม่นั่นนะ
นี่มองเสียบกล้องพร้อมดิงูอยู่หั่นน่ะ
เสียบไปเสา นี่หูเสียบ
งูเสียบเสาเลย ดันนั่น โอ้ชะโดนี่ชะโดชะโด ต้ม เอาเถอะวะ โอ้เชื่อเอา
เจ้าของเลย
ยิงในปลาตัวนี้
ขึ้นไปแล้วคือมาตัดมันเบิด งาเดียวนึง นะ
ฟุ้งมาเลย หลุดปลาโดด โดนแท้ไกลกี่โดนเลย เห็นเลย
โดน โดน อย่างนี้แล้วโดน
โอ้ใหญ่วะ
ปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่
เดี๋ยว เดี๋ยวติด
ลากไว้รถ
โอ
ตัวให้ญ่
ยตัวดันมาละ
ตัวบังหันละ
ตัวดันละ
ตัวดันมา
ไปที่โดน
ว้าว
ให้อีกนี่ละโดน
โดนนี่ดีวะ
รู้เลยว่า
เห็นอยู่มั้งตอนดัน
มันประดูที่แรก ใหญ่มากครับตัวนี้ ใจเย็นใจเย็น นี่ครับ มาแล้ว นี่ครับตัวนี้ไซส์เป็นโลเลยนะครับ
มันหนาโดนไม่ได้
ดันมายังกับชะโดตัวนี้ นี่ครับกัดเป็นกระปอมเอนะครับ สัตว์เข้าไปเต็มเงี้ยงเลย
หรือว่าเปิดไม้
ดังบุก <laughs> มีทางยันไม่เลย
ซ้ำอีกนะ
ไซส์ครับเป็นโล แดดร้อนครับวันนี้ ครับนั่งนอนเล่นกันอยู่ตรงนี้
แล้วก็เปิดหมายกันครับ เรื่อยเปิดหมายไปเรื่อย
โอเคครับผมคุ้มนะครับ ถือว่าได้ตัว
ยากไปมองนี้วะ
สายตอนติ๊กกี้นะครับ
งามไหมเดี๋ยวตัดให้
โอเค ผมเอจากใครจำของน้าเป็นหนึ่ง ปลาช่อนใส่นี้
เสือนั่นดังงาน
สุดยอดครับผม ยังไงถึงกับทางเลยทีเดียว
มันเป็นหางต้นกล้วยอาจารย์
ก่อนค่ำครับผมซ้ำที่เดิมนี่แหละ อันนี้เปลี่ยนมาใช้เป็น กดยางสอนพิษครับ ครับผมสำหรับวันนี้2แต้ม ข้ามแล้วนะครับได้เวลากลับบ้านนะครับ เดินทางไกลนะครับ 70-80 กิโลกว่าจะถึงบ้าน โอเคครับผมทริปหน้าเจอกันใหม่ ไป